รู้หรือไม่โปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ในร่างกายมีผลมากกว่าตัวเราหรือเป็น โปรไบโอติกคืออะไรนะคะโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ที่มีชีวิตที่อยู่ในร่างกายของเรา100 ล้านล้านเซลล์ค่ะ ส่วนพรีไบโอติกเนี่ยมันคืออาหารของเจ้าน้องจุลินทรีย์เนี่ยแหละค่ะที่อยากกินอาหารที่มีพรีไบโอติกมากๆที่มีเส้นใยสูงๆเนี่ยเจ้าน้องโปรไบโอติกเนี่ยก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นค่ะ ส่วนซินไบโอติกคืออะไรนะคะซินไบโอติกคืออาหารเสริมนะคะที่เขาใส่ตัวโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกเข้าไปรวมกันเรียกว่าซินไบโอติกค่ะ ส่วนโพสไบโอติกเนี่ยคือเจ้าน้องจุลินทรีย์ที่ตายแล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่าโพสไบโอติกค่ะ ถ้าเรามีโปรไบโอติกในร่างกายเยอะๆค่ะ มันจะไปช่วยในเรื่องของ blood brain barrier หรือว่าการดูดซึมของอาหาร การย่อยอาหารได้ดีขึ้น รวมถึงสมองเราและอารมณ์เราจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แล้วจะเพิ่มยังไงสำหรับเจ้าน้องโปรไบโอติกนะคะ เดี๋ยวนี้จะมีอาหารเสริมเยอะมากๆเลย แต่ว่าฝนขอพูดถึงในส่วนของอาหารที่มีโปรไบโอติกตามธรรมชาตินะคะ ข้อ1เลยก็คือโยเกิร์ตนะคะ แต่เราควรจะกินโยเกิร์ตเนี่ยประมาณ 1 ถ้วย ถ้าเป็นแบบโยเกิร์ตสดได้ยิ่งดี เพราะว่าน้องจะมีตัวโปรไบโอติกมากกว่าแบบที่พาสเจอร์ไรซ์นะคะ แล้วเวลากินเนี่ยให้กินหลากหลายยี่ห้อ วันนี้กินยี่ห้อนี้ วันนั้นกินยี่ห้อนั้น เพราะว่าแต่ละบริษัทมีตัวน้องเขาเรียกว่าจุลินทรีย์ชนิดดีเนี่ยแตกต่างสายพันธุ์กันไปในร่างกายไม่ว่าจะเป็นฝนเองหรือท่านเองนะคะ ไม่ต้องการเจ้าน้องจุลินทรีย์เนี่ยแตกต่างชนิดกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องเหมือนสุ่มเลือกทีละอันทีละอันทีละอันเพื่อให้จุลินทรีย์หรือว่าชนิดของน้องเนี่ย เข้ากับเราได้มากที่สุดนะคะ อาหารชนิดนั้นมีโยเกิร์ตนะคะ มีในส่วนของนัตโตะนัตโตะจะดีที่สุดนะคะ หรือว่าถั่วเน่าเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นอาหารผักดองแบบวันเดียวนะคะ อาหารผักดองแบบวันเดียวที่ดีเนี่ยคือส้มผักเสี้ยนนะคะ ส้มผักเสี้ยนเนี่ยมีจุลินทรีย์หลายสายพันธุ์อยู่ในตัวน้องเนี่ยค่อนข้างมากมีงานวิจัยรองรับเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นในส่วนของกิมจินะคะ ในส่วนของนัตโตะนะคะ ในส่วนของตัวนมเปรี้ยวต่างๆนะคะ อันนี้คืออาหารที่มีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติค่ะ โปรไบโอติกเนี่ยควรกินแบบไหนแนะนำอย่างนี้ค่ะ กินหลากหลายยี่ห้อเวียนกันไป แล้วยี่ห้อไหนจะถูกกับเราให้สังเกตที่อุจจาระค่ะ ถ้าเรากินนะคะไม่ว่าจะเป็นตามธรรมชาติ หรือเป็นแบบอาหารเสริม ถ้าอุจจาระเรามีสีเหลืองทองนะคะ และมีความยาวและมีความลอยน้ำสวยงามเนี่ยแสดงว่าเราถูกกับอาหารชนิดนั้นค่ะ แล้วอะไรที่จะไปลดจุลินทรีย์ได้นั่นคือความเครียดค่ะ 1. ความเครียดนะคะ จะไปลดปริมาณจุลินทรีย์ชนิดดีลงนะคะ 2. ก็คือการนอนน้อยหรือว่าการอดนอนเนี่ยจุลินทรีย์จะลดลงครึ่งหนึ่งแล้ว ลดลงครึ่งหนึ่งเลย ส่วนจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะ ในร่างกายเนี่ยเราเหมือนมีผู้ร้ายกับตำรวจนะคะ เพิ่มลดลงเพิ่มลงเพิ่มขึ้นลงแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดี ลดจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีลงนะคะ เครียดนอนน้อย กินอาหาร junk food กินอาหารที่เป็นแป้ง กินอาหารที่เป็นน้ำตาลเยอะ จะทำให้จุลินทรีย์ชนิดดีลดลง และจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ และทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบ แล้วมีผลต่อสมอง มีผลต่อการย่อย มีผลต่อระบบเลือดต่างๆทำให้เราสุขภาพแย่ลงค่ะ และนี่คือสาระดีๆ ที่พี่ฝนเอามาฝากกันนะคะ ฝากติดตามนะคะ ย่อโลกสุขภาพกับพี่ฝน GNR ค่ะ